เมื่อวานนี้มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบ
ที่ห้องประชุมเกาะเสม็ดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดชุมพร นายวิบูลย์ รัตนาภรณ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานแถลงข่าวโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พบสื่อมวลชนครั้งที่ 3 ประจำปี 2563 ในหัวข้อเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรจัดขึ้นเพื่อเป็นการให้สื่อมวลชน ได้พบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็น และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหามาตรการการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีผู้คนย้ายถิ่นกลับมาที่พื้นที่จังหวัดชุมพร ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้รับความสนใจจากหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง สื่อมวลชนทุกแขนงในพื้นที่จังหวัดชุมพร ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์วิทยุโทรทัศน์และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเข้าร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้นายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรกล่าวว่าสำหรับสถานการณ์ขณะนี้จังหวัดชุมพรยังไม่พบผู้ติดเชื้อโคโรนา 2019 จากข้อมูลศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดชุมพรรายงานล่าสุดวันที่ 25 มีนาคม 2563 เวลา 13 นาฬิกาจังหวัดชุมพรมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค 17 รายส่งตรวจแล้วไม่พบเชื้อ 15 รายรอผลตรวจอีก 2 รายและไม่มีผู้ติดเชื้อโคโรนา 2019 แต่อย่างใด
นะครับจุ่มสำลีเทลงในโพรงจมูกนะครับลงไปประมาณ